สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่แย้ทีวีค่ะเอ่อแย้ก็ผ่านช่วงมรสุมชีวิตที่ค่อนข้างจะโหดร้ายกับแย้มาแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เอ่อเกิดขึ้นกับชีวิตแย้ตอนนี้ก็คือแย้รู้สึกว่าแย้มีกำลังใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีพลังที่จะฮึดขึ้นมาสวยค่ะ เพราะเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ ว่าแต่ในเรื่องของความแซ่บเป๊ะปังเนี่ยนะ มันเพิ่มขึ้นมาได้ยังไงนะคะ ก็คือนอกเหนือจากการดูแลตัวเองดีขึ้นของตัวแย้เองนะคะ แย้ไปทำนมมาด้วยแฮะไม่เกี่ยวกันนะคะ ก็คือแย้ก็ดูแลในเรื่องของผิวพรรณและที่สำคัญกันก็คืองานผมนั่นเองค่ะ เชื่อว่าผู้หญิงหลายคนนะคะ อาจจะเคยมี bad day นะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ ไม่มีวันที่เราจะมี bad hair day พูดง่ายๆว่างานผมนั้นสำคัญมาก อย่าทำให้ชีวิตของเราพัง เพราะผมเราพังนั่นเองนะคะประเดี๋ยวกลับสู่ร่างเดิมกันนะคะ หลายคนก็จะสงสัยว่า เฮ้ยหญิงแย้วันหนึ่งแกเปลี่ยนทรงผมเยอะมากบางวันเปลี่ยนสามทรงเลยนะคะ บอกตรงๆเลยแล้วก็ที่สำคัญค่ะคือแย้ทำผมทุกวัน มีช่างทำผมหลายคนเลยก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมหญิงแย้แบบทำผมทุกวัน โดนความร้อนทุกวันสุขภาพผมยังคงดีเหมือนคนที่ไม่ค่อยได้ทำผมอยู่แบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าแย้มีตัวช่วยที่เป็นครอบครัวของแย้ที่ดีมากๆเลยนั่นก็คือ Philips เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะสำหรับไดร์เป่าผมก่อนเลยละกันนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีเป็นยาสามัญประจำบ้านสำหรับเส้นผมเราอยู่แล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยคือรูปลักษณ์สวยมากแล้วเขาก็ได้รางวัลนะคะ Best Hair Dryer นะคะของ Clio ค่ะ Hall of Fame สองพันสิบห้า ค่ะ ด้วยดีไซน์ที่สวยงามมากแล้วก็คุณภาพที่เกินเกินคาดนะคะ เอช พี แปดสองแปดศูนย์ แล้วเขาก็มีสองหัวนะคะ ซึ่งแบบนี้นะคะก็จะเป็นหัวปากแคบค่ะ ก็คือไว้เป่าทั่วไปจัดแต่งทรงผมทั่วไปนะคะ ซึ่งก็จะเป็นหัวที่เราใช้งานกันมากที่สุดนะคะ และมีอีกหัวหนึ่งเป็นหัวที่หลายคนที่ไม่เคยดัดผมอาจจะสงสัยหรืองงนะคะ ว่านี่คือหัวอะไร นี่ไม่ใช่ปากของ Predator นะคะ ซึ่งเจ้าหัวแบบนี้ค่ะ มันดีกับผมของคนที่ไปดัดถาวรมานะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการ volume ของเส้นผมค่ะ วิธีการง่ายๆ สมมติว่าใครไปดัดผมถาวรเนี่ย ร้านทำผมเนี่ยเขาจะแนะนำว่าให้ใช้ไดร์เป่าผมแบบนี้ในการเป่าแห้ง เพื่อที่ว่าผมของคนนั้นเนี่ยจะได้ไม่ถูกยืดให้ตรงนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิแล้วก็แรงลมได้ถึง หก ระดับด้วยกันค่ะอ่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ถ้าเราดูปุ่มใกล้ๆแบบนี้อ่ะมาดูใกล้ๆกันนะคะ ฟังก์ชันนี้ค่ะเป็นตัวย่อเขียนว่า ที พี แบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้คือ Thermo Protect ค่ะ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่จะช่วยควบคุมอุณหภูมิความร้อนให้คงที่อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ก็จะไม่ทำให้ผมเราเสียนะคะ แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะจัดแต่งทรงผมได้ดีค่ะอ่ะ หลังจากที่เราเป่าผมจนแห้งแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันของหญิงแย้นะคะ ก็คือการจัดแต่งทรงผมนะคะ ด้วยเครื่องหนีบผมของ Philips ซึ่งเขามีชื่อรุ่นยากๆหน่อยนะคะ เอช พี แแปดสามเจ็ดสอง นะคะ ซึ่งรุ่นนี้แน่นอนว่าดีไซน์ใกล้เคียงกันกับ แปดสองแปดศูนย์ นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะมาดูที่ดีไซน์กันบ้างแน่นอนว่าสวยมากไม่ต้องบรรยายค่ะ เพราะว่าด้านในเป็น rose gold ด้านนอกก็จะเป็นสีขาวละมุนีแบบนี้เหมาะกับผู้หญิงอย่างเรานะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ แล้วก็แค่กดปุ่มนี้เปิด อ่า เปิดแล้วเรียบร้อย ปรับความร้อนได้ สาม ระดับนะคะ ทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส หรือจะเป็น สองร้อย องศาเซลเซียสก็ได้นะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะคือสัญลักษณ์ Moisture Protect ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะก็จะเป็นเทคโนโลยีเดียวกับเจ้าเครื่องเป่าผมนะคะ ก็คือจะช่วยรักษาความชุ่มชื้นได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าความร้อนเขาเนี่ยขึ้นมาถึง สองร้อย องศาได้เร็วมากนะคะ ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบห้า วินาทีไม่ต้องรอเขาบูสต์ตัวเองนานนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสามารถหนีบตรงก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นลอนก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวจะทำเป็นลอนให้ดูค่ะ โอ้โห ฮิโสโปเตเมียมากเลยนะคะอ่ะนอกเหนือจากเจ้าเทคโนโลยี Moisture Protect แล้วนะคะ ลองดูใกล้ๆนะคะ นี่เขาเรียกว่าเป็น floating ceramic plate เพื่อที่ว่าจะได้ปรับแรงกดที่หนีบลงบนเส้นผมนะคะ ช่วยป้องกันไม่ให้ผมเนี่ยเกิดอาการเปราะหรือขาดนั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ แย้จะ create สามลุคให้ดูด้วยกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่น เราเนี่ยควรที่จะต้องเตรียมผมให้พร้อมก่อนที่เราจะเซตให้เกิดทรงนั่นเองนะคะ เทคโนโลยี Moisture Protect นะคะเขาเป็นเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่วินิจฉัยเส้นผมของเรา สามสิบ ครั้งต่อวินาทีเลยนะคะ โดยที่เจ้าตัวเครื่องเนี่ยก็จะปรับอุณหภูมิของตัวเองเนี่ยเพื่อรักษาโมเลกุลของน้ำในเส้นผมนะคะ ถ้าสมมุติว่าความชุ่มชื้นของน้ำในเส้นผมเริ่มลดลงเนี่ยเขาก็จะสามารถปรับอุณหภูมิตัวเองได้นั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ผมของเราเนี่ยนะยังคงความชุ่มชื้นทำให้ผมของเราไม่เสียนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของ Ionic Care นะคะก็คือนอกจากที่เขาจะช่วยลดการชี้ฟูของเส้นผมได้นะคะ ก็ยังช่วยเพิ่มความเงางามให้กับเส้นผมได้อีกด้วย คืออยู่ทรงแล้วก็เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้รอจนเกินไป แต่มันเด้งแล้วมันเป็นลอนอะตอนนี้ผมยาวของแย้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเกลียวสวยงามแล้วค่ะ ดังนั้นท่อนบนเนี่ยเก็บแบบนี้ แล้วก็ติดกิฟข้างเท่านั้นเองนะคะอ่าโดยปกติแล้วนะคะ เวลาที่แย้จะเก็บผมด้านหน้าเนี่ยแย้ก็มักจะม้วนอย่างนี้ก่อน อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าอยากจะให้ลอนมันอยู่ได้นานเนี่ย ก็คือสมมติว่าพอเราม้วนเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องปล่อยผมของเราให้เขาเย็นก่อนนะคะ พอปล่อยผมให้เย็นแล้วเนี่ย ทีนี้ผมเป็นลอนปุ๊บเนี่ย เราก็สเปรย์ พอสเปรย์เสร็จแล้วเราก็รอให้สเปรย์แห้งแล้วเราก็สางนะคะอ่ะ ได้แล้วค่ะสำหรับลุคแรกนะคะที่เรียกได้ว่านางร้ายที่กำลังแอปเป็นคนดีค่ะ มาต่อกันที่ลุคที่สองกันบ้างนะคะแย้จะเก็บผมข้างหลังแบบนี้นะคะเหมือนเป็นพวกแมนจูอะแล้วก็มีหางเต่ายาวๆนะคะ ด้านหลังในความเป็นผมสั้นผมบ๊อบเนี่ยถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้มันตรงแบบนี้หน้าของเราก็จะดูแบบเป็นผู้หญิงธรรมดาเกินไปค่ะแน่นอนว่าชีวิตของแย้ต้องไม่ธรรมดาต้องไม่มีคำว่า bad hair day อย่างแน่นอนค่ะวิธีการค่ะก็คือหยิบช่อด้านหลังขึ้นมาก่อนเลยแล้วแย้ก็จะทำให้ผมแย้มีวอลลุ่ม หนีบแบบนี้แล้วก็หนีบขึ้นอึสอึสอึส อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสองข้างเลยนะคะก็เรียกว่าเป็นทางออกที่ดีสำหรับใครก็ตามที่อยากจะกระชากวัยให้หน้าเด็กลงนั่นเองนะคะแล้วหญิงแย้ก็ยังมีอีกหนึ่งลุคนะคะที่เรียกว่าเป็นลุคที่แย้ชอบมากอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามีคนบอกว่าเออแย้แบบแย้ทำทรงแบบคล้ายๆทิฟฟานี่ทิฟฟานี่เกิร์ลเจนแล้วจะแบบเฮ้ยโอเคดูเกิดดูเจิดขึ้นมานะคะโอเคค่ะมาดูกันเลยนะคะวิธีการค่ะแย้ก็จับช่อแบบนี้ค่ะแล้วก็ค่อยๆม้วนนะคะ ม้วนแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็หากิ๊บดำนะคะมาตริบ มาตริบ อ่ะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนฝั่งนี้ค่ะเราก็ใช้หวีสางนิดนึงนะคะ ทรงเนี้ยมันจะเขาเรียกว่าแอบมีความเซ็กซี่เบาๆเยอะเลยแนะนำว่า ช่อเนี้ยถ้าม้วนออกปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปรับกับผมด้านล่างตรงนี้จะก่อให้เกิดความสวยงามบนโลกใบนี้ขึ้นมาทันทีค่ะ ปิ้งลุคที่สามค่ะ ทิฟฟาโนนแฮ่ทิฟฟานี่เอ๊ะถูกแล้วอย่าลืมนะคะงานผมก็ต้องมาสวยปังให้ได้ทุกวันนะคะสาวๆ